สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ น่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องที่ผสมเอ่อเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ เข้ากับโลกการเงินที่ซับซ้อนมากๆเลยค่ะ ค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามี Youtuber ชาวไทยท่านหนึ่งนะคะ เขามีไอเดียที่เอ่อน่าติดตามมากเลย คือลองเอา ChatGPT อะค่ะ ที่เป็น เอ ไอ เก่งๆ ด้านภาษาเนี่ย มาช่วยตัดสินใจเทรด Forex
โอ้โห Forex เลยเหรอครับ ตลาดที่ขึ้นชื่อว่าผันผวนมาก
ใช่ค่ะ ตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่แบบซับซ้อนสุดๆ ไปเลย ทีนี้แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากพวกหัวข้อข่าวหรือบทความสั้นๆนะคะ ที่พูดถึงการทดลองนี้แหละ อาจจะไม่ได้ลงลึกแบบทุกรายละเอียด แต่แค่คอนเซปต์เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วค่ะ
ๆ ครับ แค่แนวคิดก็น่าเอามาขบคิดต่อแล้ว
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยจะเป็นการมาสำรวจกันว่า เอ๊ะ การทดลองนี้มันคืออะไรกันแน่ มีรายละเอียดเบื้องต้นยังไง แล้วคำถามสำคัญสำคัญที่เขาพยายามจะหาคำตอบเนี่ยคืออะไรกันบ้าง เอาละค่ะ มาลองแกะเรื่องนี้กันดูนะคะ ลองนึกภาพตาม เอา เอ ไอ ที่ปกติคุยเก่งๆ เขียนเก่งๆ เนี่ยนะ มาช่วยตัดสินใจเรื่องเทรด Forex ตลาดที่แบบเร็วมาก คาดเดายากสุดๆ มันจะออกมาเป็นยังไงได้บ้างนะ น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่เอ่อต้องบอกว่าท้าทายมาก ๆ เลยนะครับ การนำ เอ ไอ อย่าง ChatGPT ซึ่งจริง ๆ พื้นฐานมันคือโมเดลภาษาขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ เอ ไอ ที่ฝึกมาให้เข้าใจ สร้างข้อความเหมือนมนุษย์เป็นหลักเนี่ยแหละ เอามาใช้ในวงการเฉพาะทางมาก ๆ แถมยังมีความเสี่ยงสูงอย่าง Forex เข้ามาเกี่ยวอีก อันนี้ถือว่าใหม่มากนะครับ
จริงค่ะ ใหม่แล้วก็น่าสนใจด้วย
ครับ จุดมุ่งหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เลยเป็นการมาพิจารณาดูแหละครับว่า ความเป็นไปได้มันมีแค่ไหน ข้อจำกัดหรือว่านัยยะอะไรที่มันซ่อนอยู่ในการทดลองนี้บ้าง จากข้อมูลเท่าที่เราพอจะมีนะครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เห็นนะคะ เขาบอกว่า Youtuber ท่านนี้ไม่ได้แค่ลองแบบครั้งสองครั้งเล่น ๆ นะคะ แต่ตั้งใจจะทดลองเทรดโดยใช้ ChatGPT เนี่ย ช่วยตัดสินใจไปเรื่อย ๆ จนครบ ร้อย ครั้งเลย
ร้อย ครั้ง
ใช่ค่ะ หรือที่คนเทรดเขาเรียกว่า ร้อย ไม้นะคะ ซึ่งพอเป็นจำนวนเท่านี้ปุ๊บ มันทำให้การทดลองนี้ดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
หนึ่งร้อยไม้นี่ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับการทดลองแบบนี้
นั่นสิคะ การตั้งเป้าไว้ ร้อย ครั้งนี่มันน่าสนใจตรงนี้แหละ มันทำให้รู้สึกว่าเออ นี่ไม่ใช่แค่สงสัยเล่น ๆ แป๊บๆแล้วเลิก แต่มันเหมือนการพยายามจะเก็บข้อมูลดูประมาณนึงเลยนะคะ ว่าผลมันจะออกมาทางไหนกันแน่
ครับ ดูมีความตั้งใจจะทดสอบไอเดียนี้อย่างจริงจังประมาณหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ แล้วการที่เขาตั้งใจเทรดถึงร้อยครั้งด้วยเครื่องมือที่ก็อย่างที่คุยกันว่ามันไม่ใช่เครื่องมือวิเคราะห์การเงินโดยตรงแบบนี้เนี่ย ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อธรรมชาติของการทดลองนี้ได้บ้างคะ
ครับ ประเด็นเรื่องร้อยครั้งเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นถึงความพยายามจะหาสัญญาณบางอย่างจากข้อมูลนะครับ แม้ว่าวิธีการอาจจะดูเป็นการสำรวจมากกว่า จะเป็นการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ที่ควบคุมตัวแปรเป๊ะๆอะไรงี้นะครับ แต่สิ่งที่น่าพิจารณาจริง ๆ คือความแปลกใหม่ของการเลือกใช้เครื่องมืออย่าง ChatGPT ในบริบทนี้แหละครับ
อืม ใช่เลยค่ะ ความแปลกใหม่นี่แหละ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกเลยก็คือ การทดลองนี้มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามถึงความสามารถจริง ๆ ของ เอ ไอ โมเดลภาษาในปัจจุบันเลยนะ คือ ChatGPT เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อวิเคราะห์กราฟราคา หรือทำนายแนวโน้มตลาด หรือบริหารความเสี่ยงทางการเงินโดยตรงเลยนะครับ หน้าที่หลักของมันคือเข้าใจและสร้างภาษา
ใช่ค่ะ เน้นเรื่องภาษาเป็นหลักเลย
ครับ พอต้องมาเจอกับตลาด Forex ที่ซับซ้อนมาก ๆ ปัจจัยขับเคลื่อนนี่เยอะแยะไปหมดทั้งเศรษฐกิจโลก นโยบายการเงิน ความเชื่อมั่น ข่าวสารต่างๆ แถมยังผันผวนรุนแรงอีก การใช้เครื่องมือที่ไม่ได้สร้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ก็เหมือนกับเอ่อใช้เครื่องมือผิดประเภทนิดหน่อยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งแน่นอนมันก็นำมาซึ่งความเสี่ยงที่คาดเดาได้ยากตามมา
นั่นเป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากเลยนะคะ แสดงว่าตั้งแต่เริ่มเลยก็มีความท้าทายเรื่องการเอาเครื่องมือมาใช้ผิดวัตถุประสงค์นิด ๆ อยู่แล้ว
ครับผม
ซึ่งมันก็ไปตรงกับคำถามใหญ่ที่แหล่งข้อมูลหรือหัวข้อข่าวที่เราเห็นพาดหัวไว้นั่นแหละค่ะ คือถามกันตรงๆเลยว่า งานนี้จะกำไรหรือขาดทุนยับ
<laughs> คำถามแรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คำถามนี้มันสะท้อนทั้งความคาดหวัง แล้วก็ความกังวลไปพร้อม ๆ กันเลยว่า ผลลัพธ์สุดท้ายของการทดลองที่ไม่เหมือนใครอันนี้เนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง จะสำเร็จแบบที่คาดไม่ถึง หรือว่าจะกลายเป็นเครื่องยืนยันว่าเออ เอ ไอ แบบนี้ยังไม่พร้อมสำหรับงานซับซ้อนแบบนี้จริง
ครับ เป็นคำถามที่ชวนลุ้นมาก
ๆ ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่า แหล่งข้อมูลที่เรามีตอนนี้เนี่ย มันแค่จุดประเด็นคำถามนี้ขึ้นมา แต่ไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายนะคะทำให้จุดที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ไม่ใช่การไปฟันธงผลลัพธ์หรอกค่ะ แต่อยู่ที่ตัวกระบวนการทดลอง แล้วก็คำถามที่เขาพยายามจะตอบนี่แหละค่ะ
การที่ Youtuber ท่านนี้ทำถึง ร้อย ไม้เนี่ย อาจจะมองได้ว่าเป็นการเพิ่มขนาดตัวอย่างหรือ sample size นะครับ เพื่อให้พอจะเห็นแนวโน้มอะไรบางอย่างได้ชัดขึ้น แม้ว่าในการเทรดจริง ๆ มันจะมีปัจจัยรบกวนอื่น ๆ อีกเยอะมากก็ตามนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามองลึกลงไปอีกถึงข้อจำกัดที่อาจจะเกิดขึ้นในการทดลองนี้ มีหลายประเด็นที่น่าคิดนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องข้อมูลครับ ChatGPT เนี่ยเรียนรู้จากข้อมูลเยอะมากก็จริง แต่มันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลตลาดการเงินแบบเรียลไทม์
อ๋อ หมายถึงข้อมูลอาจจะไม่ได้อัปเดตณวินาทีนั้นเลย
ใช่ครับ หรือข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดณวินาทีที่กำลังจะกดเทรด ซึ่งความสดใหม่ของข้อมูลเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ในตลาด Forex เลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ประการที่ สอง คือเรื่องความเข้าใจบริบท ตลาด Forex มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเทคนิคอย่างเดียวนะครับ มันมีเรื่องข่าวสาร เหตุการณ์สำคัญ การเมืองโลก ปัจจัยพวกนี้ส่งผลต่อราคาเร็วมาก เอ ไอ ที่เน้นประมวลผลภาษาเป็นหลัก อาจจะจับความเชื่อมโยง หรือประเมินผลกระทบของปัจจัยเชิงคุณภาพเหล่านี้ได้ไม่แม่นยำพอ
อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ และอีกประเด็นคือการตีความและการตัดสินใจ สมมุติว่า ChatGPT ให้คำแนะนำหรือข้อมูลบางอย่างมา คนเทรดหรือ Youtuber ท่านเนี้ยจะตีความยังไง จะเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม หรือจะใช้ประกอบการตัดสินใจร่วมกับประสบการณ์ตัวเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะการเทรดจริง ๆ มันมีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวด้วย มีเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยงหรือ money management ซึ่งเป็นทักษะที่ซับซ้อนมาก และ เอ ไอ ปัจจุบันอาจจะยังให้คำแนะนำที่ครอบคลุมในส่วนนี้ได้ไม่ขนาดนั้นครับ
ฟังดูแล้วข้อจำกัดพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ มันเหมือนชี้ให้เห็นเลยว่าต่อให้ เอ ไอ มันเก่งเรื่องประมวลผลข้อมูลมาก ๆ ก็ตาม แต่การจะเอามาใช้ในโลกจริงที่มันซับซ้อนแล้วก็เดิมพันสูงอย่างการเทรดเนี่ย มันยังมีช่องว่างอยู่อีกเยอะเลย การทดลองนี้เลยกลายเป็นเหมือนกรณีศึกษาที่น่าสนใจในการสำรวจขีดจำกัดตรงนั้นไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นการทดลองที่สะท้อนให้เห็นสถานะปัจจุบันของเทคโนโลยี เอ ไอ ประเภทนี้ได้ดีเลยครับ ว่ามันทำอะไรได้ และที่สำคัญกว่าคือ มันยังทำอะไรไม่ได้ หรือทำได้ไม่ดีพอ โดยเฉพาะในงานที่ต้องการความแม่นยำสูงสูงๆการปรับตัวกับข้อมูลเรียลไทม์แล้วก็ความเข้าใจในความเสี่ยงที่ซับซ้อนมาก
อืม จริงค่ะ
ๆ ถ้าเรามองในภาพที่กว้างขึ้นไปอีกนิดนะครับ การทดลองลักษณะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้แหละครับ คือความพยายามเอา เอ ไอ ไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายสาขาอาชีพ ในหลากหลายอุตสาหกรรมมากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ เห็นเยอะมากจริง
ๆ ครับ ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเรื่องซับซ้อนมาก ๆ อย่างการแพทย์ การวิจัย หรือแม้กระทั่งการเงินการลงทุนนี่แหละครับ แล้วแต่ละครั้งที่มีการลองเอา เอ ไอ ไปใช้ในรูปแบบใหม่ ๆ มันก็จะเผยให้เห็นทั้งศักยภาพแล้วก็ข้อจำกัดของมันออกมา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีนี้ต่อไปครับ
ๆ เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในยุคของการทดลองครั้งใหญ่เลยนะคะ เพื่อดูว่า เอ ไอ จะเข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตการทำงานของเราได้ยังไงบ้าง ซึ่งการทดลองเทรด Forex ด้วย ChatGPT นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่จับต้องได้ แล้วก็น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนักไว้นะครับ คือตลาดการเงินโดยเฉพาะ Forex เนี่ย มันเป็นระบบที่ซับซ้อนและปรับตัวได้ หรือที่เรียกว่า Complex Adaptive System
อ๋อ ระบบที่ปรับตัวได้
ใช่ครับ หมายความว่าพฤติกรรมในอดีตเนี่ยไม่ได้เป็นหลักประกันของผลลัพธ์ในอนาคตเสมอไปนะครับ การพยายามจะหาสูตรสำเร็จจากข้อมูลในอดีตอย่างเดียว มันเลยท้าทายสูงมาก แม้ว่าจะใช้ เอ ไอ ช่วยก็ตาม
อืม จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นผลลัพธ์ของการทดลอง ร้อย ไม้เนี่ยไม่ว่าจะออกมาเป็นกำไรหรือขาดทุน ก็อาจจะยังไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายนะครับว่า ChatGPT เหมาะกับการเทรด Forex จริง ๆ หรือไม่ในระยะยาว แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นการจุดประกายคำถาม แล้วก็การถกเถียงที่สำคัญขึ้นมาครับ
เป็นการเปิดมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังการทดลองที่ดูเหมือนจะเน้นแค่กำไรขาดทุนเนี่ย มันมีมิติเรื่องข้อจำกัดทางเทคโนโลยี ความซับซ้อนของตลาด แล้วก็ธรรมชาติของการทดลองซ่อนอยู่เยอะเลยนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ งั้นเราลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้กันหน่อยนะคะ การทดลองของ Youtuber ชาวไทยท่านนี้ ที่เอา ChatGPT มาช่วยตัดสินใจเทรด Forex ถึง ร้อย ครั้งเนี่ย ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาลองใช้ในขอบเขตใหม่ ๆ ที่มันท้าทายความสามารถพื้นฐานของ เอ ไอ นั้น ๆ อย่างมากเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมากครับ
แล้วโหดนี้บอกอะไรเรา
ก็มันแสดงให้เห็นถึงความเอ่อความกระหายใคร่รู้ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความกล้าที่จะทดลองนะครับ เพื่อสำรวจว่า เทคโนโลยี เอ ไอ ที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้ มันจะขยายขีดความสามารถไปได้ถึงไหน โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับโจทย์ที่ซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงๆแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ แล้วต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้อ้างอิงจากข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวการทดลองแล้วก็คำถามหลักเรื่องผลกำไรขาดทุนเท่านั้นนะครับ เรายังไม่ทราบผลลัพธ์สุดท้ายจริง ๆ ของการทดลองนั้นเลย
ใช่ค่ะ ยังไม่รู้ผลเลย
ครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจเรื่องนี้ อาจจะไม่ใช่การหาคำตอบว่า Youtuber ท่านนั้นทำกำไรได้ไหม แต่อยู่ที่การทำความเข้าใจตัวคำถามที่การทดลองนี้พยายามจะตอบมากกว่า รวมถึงการตระหนักถึงธรรมชาติของการทดลองเองด้วย ซึ่งมันสะท้อนความพยายามของมนุษย์ ในการปรับตัว เรียนรู้ แล้วก็ทดสอบขอบเขตของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนโลกเราอย่างรวดเร็วครับ มันคือการสำรวจความเป็นไปได้ แล้วก็การตั้งคำถามถึงอนาคตจริง ๆ ค่ะ ในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามามีบทบาทในแทบทุกมิติของชีวิตเราเลย
ครับผม และมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้เราขบคิดกันต่อไปได้อีกเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ในอนาคตโดยเฉพาะในด้านที่ต้องอาศัยการตัดสินใจที่ซับซ้อนแบบนี้
ใช่เลยค่ะ งั้นขอใช้โอกาสนี้ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้กับผู้ฟัง ให้ได้ลองนำไปต่อยอดความคิดกันดูนะคะ จากเรื่องราวที่เราได้คุยกันวันนี้ ถ้าในอนาคตข้างหน้า สมมุติว่า เอ ไอ มันพัฒนาไปจนมีความสามารถในการวิเคราะห์แล้วก็เทรดในตลาดที่ผันผวนสูงอย่าง Forex ได้อย่างแม่นยำ มีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรืออาจจะเหนือกว่ามนุษย์จริง ๆ ขึ้นมา มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อบทบาทของนักเทรดที่เป็นมนุษย์คะ แล้วโลกของการลงทุนการเงินที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปมากน้อยแค่ไหน ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ